เชยกลัวแล้วไอ้ขาขาด
Acting ด้วยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าไปโดดสะพานนู้นเนี่ยสะพานนู้นเนี่ยคนเยอะ
อ๋อสะพานคนเยอะๆตรงนู้นนะ
สะพานนี้
สะพานแรก
เฮ้ยเปลืองเทปเปลืองเทป เปลืองเทปเปลืองเทป
เร็ว
โอ้โห
โดดพร้อมกันเดี๋ยวตีกันเองแล้วเดี๋ยว
โอ้โห ท่านี้หล่อว่ะ
รวย
เอาแล้ว หนักเลยหนักเลยท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรเนี่ย
โคตรแสบตูด